สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์นะครับเมื่อวานก็เกือบสามตัวแตกตรงเนาะหลักร้อยผิด เอ่อวันนี้สามแถวนะแถวแรกสามสี่นะครับมากับห้าหกเจ็ดศูนย์นี่ปกติแถวที่สองพิเศษครับเจ็ดเก้ามากับศูนย์หนึ่งสองสี่ แถวที่สาม วี ไอ พี หนึ่งสองมากับหกเจ็ดแปดเก้า เด่นไม่ชน ไม่ชนเลยนะครับตัวเด่นอ่าไปสามสี่ครับ มากับนะเจ็ดครับ ศูนย์นะครับ อืมเขาเป็นหกเก้า <coughs> หลักร้อยใส่หนึ่งนะ สามารถสามสี่ครับสามเจ็ดสามศูนย์สามหกสามเก้าครับ สี่มาสี่เจ็ดครับสี่ศูนย์ สี่หกสี่เก้า หลักร้อยหนึ่งนะครับเมื่อวานรู้สึกว่าจะออก ออกที่ไหนหนึ่งเก้าสี่ ร้อยนะครับหนึ่งก็เป็น หนึ่งสามสี่หนึ่งสามเจ็ดนะครับหนึ่งสามศูนย์ น่าจะออกปกตินะเมื่อวานเนี่ย หนึ่งสามหกนะครับ หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่เจ็ดครับหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เก้า เน้นไปที่ไหนเหรอเน้นไปที่ไหน เน้นสี่ครับเน้นสี่ ก็เน้นไปที่สามสี่นะครับ สี่เจ็ด เมื่อวานปกติออกสี่เก้า สี่ศูนย์ หนึ่งสามสี่นะครับหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันจันทร์ที่หก ตามกันต่อครับนะมันก็มาอยู่แต่มันไม่แตกนะครับจุดเน้นมันก็มาอยู่เมื่อวานนี้เอาเป็นว่าวันนี้มาลุ้นกันอีกทีสามตัวแตกไหมขอให้โชคดีครับ